ข่อยสิไปหมู่บ้านแม่ยา ออสตาเลตดาปิโรราไปเก็บบักเชอรี่ป่าค่ะ พร้อมอุปกรณ์พร้อม เอ้า ตัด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  เดี๋ยว
Forest cherries.
บักเชอรี่ป่าค่ะ
Mm. Mm.
โอเค มา บุชกา อุ้ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งขึ้นนี่นี่ เบิ้งค่ะอ้าย <laughs> คู่ยน เบิ้งค่ะเบิ้ง
<laughs>
อ้าว
Mm.
แววแววแวว
Té.
มีเถอะมีเถอะพี่น้อง
Té, aquesta, té.
เบิ้ง
Té.
นึกบักใหญ่ เบิ้งค่ะนึกบักใหญ่นึงมี โอ้เล่ คอยสิเด้
Poreu cap. Com es diu? Cireres de pastor.
เชอรี่ป่าค่ะ นางว่าพ่อแล้วบ่พ่อข่อยก็สิพ่อเด้อเบิ่งขาดแผลข่อย
Ah,
โอ้ my god โอ้ยแต่สิโตนข่อยอีหลีว่ะ
pobreta.
อืม ข่อยอยู่ข่อยอยู่ หลังเขาของแท้อีหลีค่ะแฮมเนม <laughs> แอคโตแอคโตแอคโต บ่เก็บเห็ดก็เก็บของป่าโอ้พี่น้อง โอ้ย อยู่หลังเขามันบ่ดีแล้วตัว นู่นค่ะ นี่แหละหมู่บ้านแม่ย่าข่อย ข่อยมาเก็บบักเชอรี่ป่า ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละค่ะ ไป ต่อค่ะ มาทะลุบ้านข่อย นี่ เมื่อยแต่ขุม แท้งเก็บน้ำค่ะ นี่แทงเก็บน้ำ บ้านข่อย ส่งลงข้างล่าง แอมโม โมเน่เบื่อ อะไร นี่ค่ะด้านบน หมู่บ้าน คนก็พากันมาย่าง มาย่างเล่น พอแล้วค่ะ กลับบ้านได้ มึงค่ะ เชอรี่ป่า หวานเจี๊ยบ บาดแผลข่อย เบิ้งมันสลัดมาเพนมาจ้า เบิ้งค่ะภูเขาหน้าบ้านข่อย เขาชื่อว่ามุนสลัดเมาเทนดามากับรี หัวข่อยว่ามันจริง <laughs> พี่น้องความสวยก็เอาเรื่องงาน เอาหมาน บ๊ายบาย เก็บผลไม้ป่า ปิ้วเดวอะเดว